ได้เลยครับก็เอ่อสื่อที่ สื่อที่ผมเนี่ยเอ่อ ทำนะครับการเล่าเรื่องข้ามสื่อของเอ่อบริษัทปัจจุบันเนาะก็ก็ดูแลในส่วนของการตลาดของ บิทคับ เอ่อเราทำตอน ปีที่แล้วครับสิ้นปีเนาะเป็นแคมเปญชื่อว่าโอน Bitcoin ผ่าน บิทคับ ให้ของขวัญนะครับเอ่อผ่านเขาเรียกว่า ให้ของขวัญ Bitcoin ผ่าน บิทคับ นะครับคราวนี้มันจะเป็นช่วงอยู่อยู่ระหว่าง festive season หมายความว่าจะเป็นช่วง เอ่อคริสต์มาสแล้วก็ New Year ด้วยนะครับก็คือวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ใช่ไหม วันนี้ส่วนใหญ่คนก็จะให้ของขวัญกันถูกต้องไหมครับคราวนี้เราก็ได้ pain point ของลูกค้ามาเนาะจุดเจ็บปวดของลูกค้าก็คือแบบเฮ้ยคนที่จะให้ของขวัญก็ไม่รู้ว่าจะซื้อยังไงให้ ให้ให้เป็นของขวัญแต่คนที่รับของขวัญก็ บางทีก็เหมือน pretend ว่าเฮ้ยชอบของขวัญนั้นๆแต่จริงๆแล้วครับเอออันนี้เป็น pain point เราก็เลยทำแคมเปญชื่อว่าให้ Bitcoin ผ่าน บิทคับ ขึ้นมานะครับโดยโดยเราเราเล่าเรื่องผ่านสื่อต่างๆในโซเชียลมีเดียในหนังโฆษณาในป้ายบิลบอร์ดนะครับ ในโซเชียลมีเดียต่างๆ TikTok YouTube นะครับเอ่อ LinkedIn นะครับแล้วก็ใน Facebook ไอ จี แล้วก็สร้าง ตัวละครนะครับซึ่งเป็นพ่อลูกกันนะครับแล้วพ่อลูกเขาก็เติบโตขึ้นนะครับแล้วก็ เราก็ date back ไปว่าโอเคตอนนั้นก็คือแบบตอนเป็นวัยรุ่นกันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างค่อนข้างใช้เอ่อ เล่าเรื่องข้ามสื่อผ่านสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อทั้งภายในที่เรามีอยู่แล้วกับภายนอกนะครับโดยใช้ influencers โดยใช้ brand partnership ต่างๆนานาครับอันนี้ก็จะเป็น case study หนึ่งที่ ค่อนข้างค่อนข้างลงลึกมากเลยในการเล่าเรื่องข้ามสื่อผลตอบรับค่อนข้างดีเลยดีมากๆเลยเพราะว่าคนให้การตอบรับค่อนข้างเยอะเออนะครับแล้วก็สามารถ drive ตัว conversion แล้วก็ยอดผู้สมัครเข้ามาครับแบบสูงที่สุดในในประวัติศาสตร์ในในในการเปิดของบริษัทเลยก็ค่อนข้างเอ่อประสบความสำเร็จครับ